ตามนโยบายผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ที่กำหนดให้สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินงานมุ่งเน้นการผลิตโคเนื้อ โดยใช้เทคโนโลยีสู่การเกษตรกร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และลดต้นทุนการผลิต ให้ได้โคเนื้อคุณภาพดีสู่ตลาด โดยใช้การผสมเทียมด้วยน้ำเชื้อโคสายพันธุ์ดี ให้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่เป้าหมาย เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 พันเอกอาจพงษ์ บัวชุม ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 21 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานการประชุมฝ่ายอำนวยการที่เกี่ยวข้อง เพื่อรับทราบปัญหา ข้อขัดข้อง และกำหนดแนวทางการดำเนินงานของชุดผสมเทียม ให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์โคเนื้อหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่เป้าหมายในการพัฒนาของหน่วย พร้อมกันนี้ได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมสถานีผสมเทียมของหน่วย ตรวจดูความพร้อมตลอดจนชมการผสมเทียมโค และติดตามผลการผสมเทียมของกลุ่มราษฎร ในอำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย
รู้เลยใช่ไหม เป็นยังไงเป็นก้อนยังไง เป็นยังไง ไก่แช่แช่